ต้องฟังงานของพี่เต๋ออะไรวะอย่างเงี้ยกลุ่มบัตเตอร์ฟลายแล้วก็โอ้โหเขาทำได้ยังไงเขายอดเยี่ยมอะไรเงี้ยเราก็คิดอยากทำได้อย่างเขาบ้างอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์นี้ซะส่วนมาก
อืม
เวลาเราทำงานเราก็พยายามทำให้ดีๆอย่างเขาอะไรเงี้ยแค่อย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะเป็นอารมณ์อย่างเงี้ยคิดไปเรื่อยๆ
คุณสายชนยังคิดอยู่นะคะว่าไงฮะยังคิดอยู่ไหมเอ๊ะ
อะไร อ๋อครับ
นานไหม
ผมฟังพี่โอมก็พูดฮะอ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นจะมีเพลงซึ่งเราทำไปแล้วเราก็คัดออกเยอะ
แล้ว อ๋อทำไปแก้ไปก็มี
มีเพลงที่ไม่ได้ใช้ ก็แก้ไปแก้ไปก็มีแต่เพลงที่ยกทิ้งมาเลยก็มี
อ๋อไอ้ทำไปแก้ไปมีอยู่แล้ว
เก็บไว้ฟังกันเอง
อืม อืม แล้วแต่ละคนต้องช่วยกันระดมความคิดไหมคะหรือว่ามีแบบว่าขัดแย้งกันมาอุ้ยเราจะเอาเพลงนี้เอ้ยนายไม่เอาเราไม่ชอบเพลงนั้น
ส่วนมากก็จะมาฟังด้วยกันนะ
ตกลงกันได้ด้วยดี
ใช่ครับ
อืม
คือผมว่าวงดนตรีวงหนึ่งมันต้องให้เกียรติกันอะ
อืม
อยู่ด้วยกันมันก็ต้องแบบเคารพการตัดสินใจของทุกคน เอาเสียงส่วนรวมว่างานมันคือพวกเรานะ
อืม
โชคดีอย่างที่พวกผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้กันเลย
อืม
ไม่เคยเลย เราให้เกียรติกัน
ส่วนมากเพื่อนกระแสชนเขาก็ยกให้ผมกับพีรสันตัดสินใจไปในสตูดิโอเราเวลาทำงานเราก็จะเดาทางกันได้อยู่แล้วนะครับเวลา
ใช่
อืม
อัดเสียงเราก็จะมาฟังงานกันอยู่แล้วเขาชอบเขาก็จะชมมันก็ไปทางเดียวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไอ้ประมาณที่ว่าโอ้พี่เพลงนี้อย่าเอาเลยยังไม่เคยมี
ไม่เคยมี
ส่วนมากก็จะว่าตามกันนะฮะ
ค่ะแล้วที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย9ชุดมีชุดไหนที่เราคิดว่ามันเป็นชุดที่มันหินที่สุดเลยเนี่ยยากที่สุดเลย
คิดนานนะฮะอันนี้คิดนาน
คงคิดไม่เหมือนกันนะฮะเพราะว่า
คิดไม่เหมือนกัน
มันแล้วแต่ว่าใครจะอยู่ตรงสถานการณ์ไหนอะไรเงี้ยอย่างผมเองเนี่ยถ้าผมเองนะผมว่าสำหรับผมในชุดรักคืออะไรเนี่ยยากสุดสำหรับผม
ชุดไหนฮะ อ่า รักคืออะไร
ครับเป็นช่วงที่
รักคืออะไรชุดที่7 6 7
ที่ 6 ครับที่
ชุดที่
6
6 ครับที่6
อะไรนะหก
แหมนะพยายามจำชุดที่6รักคืออะไร
ยากสุดเพราะว่ามันเป็นช่วงที่คือไอ้เทคโนโลยีการอัดเสียงอะไรมันยังไม่มีตัวช่วยยังไม่มีตัวช่วยเราก็ยังคงพยายามด้วยความที่ไม่รู้จักใครนี่แหละ
มันเริ่ม ค่ะ
ก็พยายามอัดเสียงกันไปตามมีตามเกิดกันครับ
อ๋อนี่ต้องเล่นแซกโซโฟนเองใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ไหมฮะเราก็พยายามแบบโอ้โหทุกอย่างอ่ะคืออัดเสียงกันเองอะไรกันเองใช่ไหมครับแล้วก็มันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าโอ้โหชุดนี้กว่าจะทำเสร็จเนี่ย ยุ่งยากเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ทำยากอะไรเงี้ยนะครับ
อืมคุณสายชนนั้น
แต่ความรู้สึกผมเหมือนผมว่าน่าจะเป็นชุดโลกใบเก่า
โลกใบเก่า
เพราะว่าดนตรีมันค่อนข้างยากฮะ
ในชุดที่เท่าไหร่แล้วนะ
ชุดที่7ครับต่อจากรักคืออะไรอะต่อจากรักคืออะไรอะครับ
ชุดที่7 ต่อจากรักคืออะไร ตอนนั้นเทคโนโลยียังไม่เยอะ
เริ่มมีครับ
ก็เริ่มมีเข้ามาแล้วครับใช่ครับ
เริ่มเข้ามาบ้างแล้ว ยิ่งต้องคิดเยอะเข้าไปอีก
ใช่ฮะ
คุณหัวหน้าวงคะคุณพีรสัน
พอของผมแล้วฮะ
62แน่เลย
ฮะ
ชุดแรกเลยชุดแรกเลย
จริงๆก็น่าจะใช่เลย
ชุดที่ยากโอ้โหยาก อย่างสายชนมากครับชุดแรกเพราะว่ามันคือเราไม่มีประสบการณ์ในการบันทึกเสียงเลยฮะแล้วก็ สมัยก่อนทุกอย่างมันต้องทำพร้อมกัน
ตอนนั้นยังเป็นโฟกซองใช่ไหมฮะยังเป็นสไตล์
โฟล์คซองฮะชุดแรกเลยครับครั้งแรกที่บันทึก
ชุดแรกนี่ร้องเล่นและร้องต้องพร้อมกันเลยอัดนะฮะ
แล้วแต่
อืม
ไม่ได้แยกร้องนะ
มีเพื่อนร้องอีกคนหนึ่งสิทธิ
อีกคนหนึ่ง
อืมอืม
ศักดิ์เป็นนักร้อง
อืม
นักร้องก็ต้องร้องไปแล้วมีเพลงบางเพลงต้องมีเป่าขลุ่ยก็ต้องเป่าด้วยเพราะฉะนั้นร้องก็ต้องไม่ผิดเป่าก็ต้องไม่ผิด
อืม
เราเล่นก็ต้องไม่ผิดคือถ้าผิดก็ต้อง
แล้วฝีมือจริงๆเลยนะ
ก็ซ้อมจำได้ว่าซ้อมสัก 2-3 เดือนนะครับเพราะว่า
ค่อยออกค่ะค่อยออกหนึ่งเพลง
ถึงไม่ฮะถึงจะเข้าห้องอัดเพราะแต่ก่อนในห้องอัดแพงมากนะวันตั้ง 2,500
อืม โอ
สอ้ง
ฮะ ก็ต้องอัดวันเดียวให้เสร็จ
อัลบั้มหนึ่งอัด
อัดวันเดียว
วันเดียวให้เสร็จครับ
เพราะว่าเราหิ้ว
อ๋อ
วันเดียว
กีตาร์มาจากราชบุรี
ราชบุรี
อื
นั่งรถเมล์แดงนี่แหละ
ม อืมแล้วตอนนั้นก็ยังไม่มีค่ายด้วยทำเองหรือเริ่ม
ทำเองมีผู้จัดการเป็น
อืม
เป็นคนจัดการให้ครับ
คนจัดการให้ครับ
อัดกันที่ห้องอัดไพบูลย์สตูดิโอครับเคยได้ยินชื่อไหมครับ
อืม อืม ไม่เคย ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมฮะ
ไม่มีแล้วฮะ
ไม่มีแล้วครับ
อ่าคุณเสนีคะชุดไหนยากสุด
ถ้าถามผม
หินสุดยากสุด
มันต้องพูดไปถึงงานเพลงแรกที่ผมทำด้วยในอัลบั้มด้วยไงก็เป็นโลกใบเก่า
อืม
นั่นคือว่าก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำเพลงได้เขียนเพลงได้ arrange แล้วก็ได้เริ่มอัดเสียง
อืม
ได้เล่นเปียโนอัดเสียงเองครั้งแรกในชีวิต
อืม
ก็รู้ว่ามันยากสุดแล้วตอนนั้นก็คือแบบทุกวันนี้ก็ยังจำอยู่วันแรกที่เราได้ทำงานเพลง ในอัลบั้มโลกใบเก่าแต่งเองร้องเองเล่นทำดนตรีเอง
อืม อืมอืมและอะไรคือแรงบันดาลใจให้ ดิอินโนเซ็นต์ ได้ทำงานทุกชุดหรือแต่ละชุด ได้แรงบันดาลใจจากใครเป็นพิเศษไหมคะ
แรงบันดาลใจ ภาษาอังกฤษบอก inspire
โอ้ ต้องแปล
ผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
นึกว่าไม่เข้าใจเลย
อ๋อถ้าผมคือผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแต่เด็กนะฮะแล้วก็คือเป็นคนชอบวงคาร์เพนเตอร์
คาร์เพนเตอร์อ๋อ
วงคาร์เพนเตอร์แล้วก็ มือเปียโนที่เป็นพี่ชายฮะเขาเล่นเปียโนฮะริชาร์ดก็เลยชอบ
อืม
แล้วก็ชอบวิธีการที่เป็นเพลงแบบนั้นก็เลยคิดว่า
อืม อืม
อยากจะทำเพลงให้มันเป็นอมตะหรือเป็นเพลงที่คนชอบฟังนานๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ถ้าแรงบันดาลใจสำหรับที่อยากจะมาเป็นนักร้องหรืออยากมาเป็นคนเล่นดนตรีเนี่ยคือวง
เออ ค่ะ
The Impossible ฮะคือสมัยตอนที่เราเด็กๆแล้วเราเคยได้ยินผลงาน
อ๋อ
แล้วนักร้องที่เราชื่นชอบที่สุดก็คือพี่ต้อยเศรษฐา
อ๋อ
นั่นแหะแบบเหมือนเป็นไอดอลเลย
อ๋อ
ครับ
อ๋ออ๋อพี่โอมอะคะ
ผมว่าแรงบันดาลใจ <coughs> คือน่าจะเป็นความที่คือวงเขาเนี่ยเป็นวงที่มาจากต่างจังหวัดแล้วเข้ากรุงเทพมานะคืออย่างผมเองเนี่ยผมคือวงเขามาดังก่อนอย่างชุดที่เขาดังเพลงสอบตกนะผมอยู่ราชบุรีอยู่เลย
อ๋อคือ ดิอินโนเซ็นต์ เอง
ครับเราก็พยายามเราก็อยากเข้ากรุงเทพอยากมาทำงานกรุงเทพต้องถือเป็นเมืองหลวงของดนตรีใช่ไหมครับ
แรงบันดาลใจ ค่ะ
เราก็โอ้ยมีวงราชบุรีมาดังกรุงเทพ
อืม
โอ้โหเจ๋งจังเลยสุดยอดแล้วเราก็หาเพลงมาฟังเพลงสอบตกแล้วโอ้โหเก่งวันนี้เก่งแต่งเพลงกันเองได้ สักพักหนึ่งด้วย ผมลิขิตตั้งแต่เขาก็ชวนเราเข้าวง
เออพรหมลิขิตจริงๆนะ
ใช่ไหมเขาก็ชวนคือผมนึกเรื่องนี้อยู่แป๊บเดียวเองอะ
อ๋อ
เพื่อนผมเขามาบอกว่าเนี่ยวง Innocent เขา สนใจอยากจะชวนมาร่วมวงนะฮะหลังจากนั้นก็
แล้วก็เป็นคนราชบุรีด้วยกันด้วยอ๋อ
ครับ ก็ผมรู้สึกโอเค เราเข้ามาร่วมกับเขาเพราะว่าเราอยากจะไปข้างหน้าเราอยากเข้ากรุงเทพอยากมามีประสบการณ์อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วผมรู้สึกว่าตั้งแต่นั้นเนี่ยวง Innocent ก็มีความรู้สึกนี้ตลอดเวลาเพราะว่าไอ้ความที่เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่วงที่ดัง
อืม
คือไม่ใช่วงที่แบบโอ้โหเป็นซูเปอร์สตาร์อะไรเงี้ยมันก็ต้องไปข้างหน้าตลอดนะครับมันหยุดไม่ได้ นะครับที่พอหนึ่งชุดหน้าก็ต้องดีกว่าชุดนี้ ใครว่าไม่ดีเราก็ต้องเอาให้มันดีจนได้อะไรเงี้ยเงี้ยฮะคือมันความรู้สึกอย่างนี้มันมีอยู่ตลอด
อืม
ผมว่าอันนี้มันเป็นความรู้สึกทุกครั้งที่เราจะทำอัลบั้มต่อไป
อืม
ผมว่ามันเป็นจากความที่มันมีการเดินทางมา
อืม
แล้วก็ต้องเดินทางต่อ
คืออยากทำให้มันดีขึ้นดีขึ้น
ครับอย่างเงี้ย
ตกลงคุณหาเจอยัง <laughs> ก็คิด
เมื่อกี้พี่เปิ้ลพูดถึงผมลิขิตนะผมมานึกได้ว่าความจริงตอนที่ผมมาอัด folk song เนี่ยนะ
ผมไม่คิดเหมือนกันแล้ว
แล้วก็ แม่ผู้จัดการวงเขาพาไปทานข้าวที่ร้านที่ปึ๊ดเนี่ยเขาคุณพ่อปึ๊ดเขาเปิดร้านอาหารแต่ก่อนเนี่ย
อ๋อ
ตรงแยกดินแดงจำได้เลยก็ไปทานอาหารก็กลายเป็นร้านของปึ๊ดที่มารู้ทีหลังเนี่ย
อ๋อ
ก็เหมือนว่าก็แปลกนะมาเจอกันนะอะไรประมาณอย่างนี้
อ๋อก็เลยเป็น ดิอินโนเซ็นต์ จนถึงทุกวันนี้
ใช่
แล้ว การที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งในห้องอัดบนเวทีคอนเสิร์ตหรือจะทำงานด้วยกันเนี่ยความสุขหรือความประทับใจอะไรที่มันฝังใจเราจนถึงทุกวันนี้
โอ้ถ้าถามผมนี่ ผมมีทุกวันเนี้ยเพราะ Innocent
อืม
คือทุกคนรู้จักผมหรือว่าผลงานของผมก็เพราะว่าผมอยู่วง Innocent ก็คือทุกๆคนมันเหมือนอะไรฮะเหมือนเป็นอาจารย์ผมหมดแหละอย่างพี่โอมพี่สันอย่างเงี้ยผมเริ่มเล่นหัดเล่นเบส
อืม
ต้องขยันก็เพราะพี่โอมเพราะพี่โอมเขาขยันมากเราต้องขยันตาม ผมเขียนเพลงได้ก็ต้องถามทั้งสองคนทั้งเนี่ย ถามที่วงเอ้ยคอร์ดอย่างนี้เหมาะกับเมโลดี้นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นความประทับใจแหละ
อืม คุณสายชน <laughs> เรียกก่อนเลย
ก็ ความประทับใจคือตอนที่เราเข้ามากรุงเทพ ผมอยู่ด้วยกันหมดเลย
ค่ะ
อยู่บ้านเดียวกันเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออยู่บ้านเดียวกันเลยเหรอคะ
ยกเว้นปื้นคนเดียวปื้นเขาเป็นเด็กกรุงเทพอยู่แล้วเข้ามาอยู่บ้าน
อ๋อค่ะค่ะ
เขามีบ้านอยู่แล้ว
เดียวกัน นะฮะ
แต่เราไม่มี
อืม
เป็นไฮโซ
อ๋อเราไป
แล้วมันก็เลยใช้
อ๋อนี่ก็เป็นไฮโซ
ใช่
อ๋อไม่น่าดูผิวพรรณเนียนจังเลย
เราเป็นตจว
แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนพี่น้องกันนะครับเพราะอยู่บ้านเดียวกัน
อ๋อ อืมก็คือทุกอย่างก็แชร์กันแบ่งปันกันทุกๆเรื่อง
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะพี่โอมา
ผมชอบช่วงที่ใส่ชุดบ้านนะคือจริงๆเราไม่ได้แค่เล่นดนตรีด้วยกันหรือว่าทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยคือเข้ากรุงเทพก็นะสำหรับผมมันคือการหิ้วกระเป๋าใบหนึ่งเข้ากรุงเทพเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็มาอยู่กับเขาอะนะฮะแล้วก็มาอยู่กับเขาแล้วก็ไปซ้อมดนตรีไปซ้อมที่บ้านปืนนั่นมันก็เหมือนเรามีใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
อืม
กินข้าวก็กินนอนนี่นอนเรียงๆเลยนะครับแรกๆอ่ะเพราะว่ายังไม่ได้มีนิวาสถานส่วนตัวอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
นอนเรียงกันเลยฮะ
อืม
ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงโอ้โหแบบพอนึกถึงแล้วก็ยิ้มตลอด
อืม
แต่งเพลงกับพี่สันนี่ก็พี่สันก็จะเนี่ยอยู่บ้านก็นั่งเล่นกีตาร์เหมือนกัน นะฮะแต่งเพลงได้ก็หันมาพี่เนี่ยอันนี้ฟังดีไหมอะไรเงี้ยช่วงนั้นมันจะมีช่วงเวลาอยู่พักใหญ่ๆแล้วเวลานึกย้อนกลับไปมัน
อืม อืม
เราก็ผ่านช่วงอย่างนี้มาเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแค่เงี้ย
แล้วไม่มีเลยเหรอคะที่มันความเห็นไม่ตรงกันมีบาดหมางกันบ้างโอ้โหอยู่กันมานานเนี่ยมีไหมไม่มีเลยเหรอ
ไม่เคยอ่ะ
คงไม่ครับจำได้ว่าแต่ก่อนเวลาเล่นดนตรีทุกคนต้องช่วยกันแบกของ
อ๋อ
ไม่มี
คือยากลำบากมาด้วยกันว่างั้นเถอะ
ยากลำบากด้วยกันอะไร
ถูกต้องฮะลำบากมาด้วยกัน
เออ อืม
อดมื้อกินมื้อ
แล้วคนฮะ
จะเป็นเพราะที่วงเนี่ยจริงๆ character จะเป็นพวก compromise คือประนีประนอมครับฉะนั้นคือผมว่าจริงๆคือจะบอกว่าไม่มีเลยเนี่ยบางทีมันแหมดูเป็นคุณหนูไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าถ้าให้เดาใจทุกคนเมื่อเวลามีปัญหาอย่างนั้นเราจะไม่ใช้วิธีปะทะหรืออะไรก็จะเงียบๆเพื่อให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีมากกว่า
อืม เออ ดูเป็นคุณหนูอะ เดี๋ยวมันก็เบาๆลงไปเอง
ครับคิดว่าเป็นอย่างนั้น
ส่วนใหญ่ใครจะเป็นคน